จอกกระทะบ้านของเรา
หลงทางเหรอ
ใช่
เรากำลังหลงทางอ่ะโอ้ทำไงดี
สวัสดีครับเดี๋ยว เราต้องนั่ง เจ อาร์ ไปโอตารุกัน
อืม
นะครับเดินออกจากโรงแรมเราไปเลี้ยวขวานิดเดียวก็ถึงสถานีรถไฟแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปที่สถานีรถไฟกันเนาะ เราจะได้รีบไปถึงโอตารุกันนะครับ
ตอนนี้กำลังกำลังจะนั่งรถไฟ เจ อาร์ นะคะ โดยใช้บัตรนี้ ใช้บัตรอิคุกะนะคะ ไปสถานีโอตารุนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าข้างในแล้วนะคะ
ตอนนี้เราถึงกันแล้วที่สถานีโอตารุ Station นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสถานีเพิ่งออกมาเลยนะครับ เมื่อกี้นี้เราบัตรเงินหมดไม่รู้ตัว
โป๊ะมาก
<laughs> เงินไม่พอจ้ะไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราก็เติมเงินเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเดิน ไปกันที่คลองโอตารุ เดินไปประมาณ เจ็ดแปดบล็อกก็จะถึงไหวไหมครับ
ไว้ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราเดินไปที่คลองกัน ว้าว
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่คลองโอตารุแล้ว
หลังจากที่เราเดินมาจากสถานีรถไฟเมื่อสักครู่นะครับโอ้โหลมแรงมาก
หนาวมาก
ตอนนี้เราก็จะเดินไปที่พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีกันไปครับ
ไปกันค่ะ
เราก็จะมาเดินหาร้านขนมชื่อดังอย่างร้านเลอเตานะครับเมื่อกี้เราก็เดินตรงมาเรื่อยๆจาก จุดถ่ายรูปโฮตารุเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าเนาะว่าข้างในมีอะไรน่าซื้อบ้าง
จะซื้อไปสักห้ากล่อง
ห้ากล่อง
ตีไปกล่องละพันก็ห้าพัน
มา ไป ครับ
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราออกจากร้านเลอเตาเมื่อกี้แล้ว ตอนนี้นะคะ เรามาพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี
ใช่
ตามบีมาเลยค่ะ ถึงแล้ว ใกล้ไหม เพราะเราแอบอยู่ตรงนี้ <laughs> ตรงนั้นแหละค่ะ ที่มีไอพ่นๆออกมาตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์แล้ว เรากำลังจะเข้าไปด้านในนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะโลกแห่งเทพนิยายชัดๆ
เขาบอกว่าที่นี่เป็นติดอันดับโลกเลยนะ เรื่องกล่องดนตรี ถ้าเป็นกล่องดนตรีจากโอตารุเนี่ย เป็นที่ยอมรับจากคนทั่วโลกมาก
มันหมุนได้ด้วยนะคะ
ๆ หมุนยังไงครับ
หมุนอย่างนี้
ไม่ใช่
<laughs> อ๋อ ตรงนี้เหรอ
ใช่
โห แล้วไม่บอก เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราขอเดินดูรอบๆก่อนนะคะ มันเยอะมากเลือกไม่ถูกเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
เรากลับมาถึงที่ซัปโปโรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราลงที่สถานีซัปโปโร station แล้วก็ต่อ subway มาที่ซูซูกิโนะนะครับเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเราก็จะเจอกับดอกราเมงแบบนี้เลย
เขาบอกว่าเป็นร้านแบบที่คนไทยมากินเยอะมาก
ใช่ จะเป็นไงเดี๋ยวตามไปครับ ฮอกไกโดเนี่ยเราสามารถทานเล่นอีกทีหนึ่งพอดีเขาไม่ให้ทานกัน ขนมปังโรแมนติก เดี๋ยวลองให้พ่อค้าจองกระทะบ้าน เป็นไงบ้างครับกับการเดินทางครั้งนี้นะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการเดินทางครั้งต่อไปนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปของผมทุกๆคลิปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย